สวัสดีทุกท่าน ถึงขั้นตอนทาสีแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมจะลองทาสีที่มีนะท่านดูก่อนนะ บานสไลด์เนี่ย จะเป็นตัวขอบเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะท่าน ตัวขอบเป็นสีน้ำตาล ส่วนตัวสลับด้านในเนี่ยจะเป็นขาวแล้วก็เหลืองนะครับ เนื่องจากสีเรามีสีเหลือง ส่วนสีชมพูหรือว่าสีม่วงเนี่ย มันไม่พอทุกท่าน ไม่พอที่จะทาบานสไลด์ ผมก็เลยลองเอาสีเหลืองดูก่อน ถ้ามันไม่สวยหรือว่าอะไรยังไงค่อยเปลี่ยนเป็นสีม่วงเอา เพราะพอดีว่าตอนนี้เนี่ยผู้ใหญ่ใจดีกำลังส่งสีม่วงมาให้อยู่ ก็เลยลองทาดูก่อน พิจารณาดูก่อนว่าสวยไหม ถ้าสวยก็เอาเลย ถ้าไม่สวยก็ค่อยดึงออกมาทาใหม่ <laughs> เอา เดี๋ยวเราจะแกะนะท่าน แกะแล้วจะเขียนหมายเลขเอาไว้ สาเหตุที่ผมเอาไปใส่แล้วก็แกะออกมาเนี่ยก็เป็นเพราะว่า แม่งอันนี้นะมันบ่ค่อยอยากพอดีพี่น้อง ถ้าเราทาสีเสร็จแล้ว เราค่อยเอาไปใส่ทีหลังเนี่ย มันจะต้องได้ตัดอะนะ เพราะมันจะไม่ค่อยพอดี เราใส่ให้มันพอดีแล้วค่อยเอายัดเข้าไปใหม่ก็โอเคอยู่ ลองดูแล้ว เพราะฉะนั้นนี่ประกอบให้มันพอดีแล้วค่อยเอาออกมาทาสีทีหลัง แบบนี้ง่ายกว่า เคยแบบทาสีแล้วตัดใส่มันเปื้อนทุกท่านเลย นั่งร้านอันนี้ผมจะเอามาทำที่รองนะท่าน ที่รองเอาไว้ทาสี แล้วก็จะเอากลับด้วยนะวันนี้ เอากลับนั่งร้านหนึ่งตัว เอานั่งร้านกลับหนึ่งตัว เราก็จะเอานั่งร้านในรอง ทำฐานเอาไว้ทาสีเลย มา ถอดไอ้บัดนี้เลย ประกอบเสร็จแล้วถอด <laughs> ถอดออกมาทาสี อยากฮู้ว่ามันพอดีบ่ เออ พอแล้วเราทาสีเสร็จเราจะได้ประกอบเลย โดยที่ไม่ต้องตัดไม่ต้องเจียอะไรแล้ว เราก็ประกอบตามรูเดิม รูน็อตเดิมเลย เออ เดี๋ยวผมก็จะเขียนหมายเลขเอาไว้นะท่าน เขียนหมายเลขเอาไว้ตรงนี้ เลข 1 ยามประกอบก็จะได้ประกอบง่าย ตรงนี้เราเขียนเลข 1 เออ เอาเลข 2 2 เขียนไว้นำคือเก่า โอ้ ไม่ค่อยถึง ต้องบันได นี่เลข 3 เขียนไว้ สาเหตุที่เราถอดออกมาทาข้างนอกเนี่ย เป็นเพราะว่ามันจะเปื้อนตัวนี้นะท่าน ก็เลยจำเป็นต้องถอด ถอดเฉพาะบานสไลด์นะ ตัวอื่นจะไม่ได้ถอด เพราะตัวอื่นเนี่ยเราทาได้เลย มันจะไม่เปื้อน ผมเคยพยายามแล้ว ถ้าไม่อยากให้มันเปื้อนคือเราต้องมีเทปกาว เทปกระดาษกาวนะ มาแปะนะ เพื่อรองไม่ให้สีมันเลอะตัวอื่น แต่นี่เราไม่มี เราก็เลยใช้วิธีการถอดเอา สี่ ขึ้นไปเขียนข้างบนด้วย สี่ตู้ เลข 4 ไปถอดตรงนี้นำ เฮ็ดแล้วถอดพี่น้องเอ้ย ทำแล้วถอด ตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะมาทาแถวๆนี้ เอา ทีมงานเราก็ลุยงานอย่างต่อเนื่องนะทุกท่าน สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ดูนะ ส่วนผมก็จะมาแกะบานสไลด์ออก ทีมงานนี่แจ๋วจริง มันต้องอย่างนี้ ยกด้ำเลย เอาให้พอเด้อ อย่าเฮ็ดทำท่า อ้อ เหลืออีกสองคู่ดิ เหลือบ่เป็นหยัง เขาเรียกว่าอย่าขาด แม่น เขียนหมายเลขไว้พี่น้องเอ้ย จะได้จื่อได้ ได้ทาสีเลย มื้อนี้ ถ้าทาสีเหลืองแล้วมันสวยแล้วก็เอาเลย โอเค ทุกท่านฝากไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ